สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์เกตนะคะ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาปากช่องค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เกตจะพาไปดู มิวเอ็กซ์ Ultimate 3000 สีแดงแต่งหล่อนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมเลยมา นี่ อันนี้นะคะเป็นรุ่น มิวเอ็กซ์ นะคะ 3.0 Ultimate สีแดง สีที่รอนานที่สุดในบรรดา มิวเอ็กซ์ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอ มิวเอ็กซ์ คันนี้นะคะ คือมีการแต่งแบบจัดเต็มมาก เดี๋ยวจะพามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ นี่ ดูตัวรถก่อน เห็นชัดเลยก็คือเป็นฝากระโปรงคาร์บอนนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อของมอนซาลาย F1 นะคะ อันนี้จะเป็นลายที่เป็นยอดฮิตมากๆเลยสำหรับรถนะคะ ตอนนี้ นี่ฝากระโปรงสีดำยังไม่พอนะคะ มาดูอีกรองเท้าต้องหล่อ นี่ลูกค้าก็มีการใส่แม็กนะคะ เป็นแม็ก TE 37 SUV หยอดสีแดงนะคะ ลูกค้าเขาก็เลือกฝาดุมสีแดงเนาะสีแดงให้เข้ากับหยอดแดงของลายแม็กนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยมีการใส่ยาง ยางอันนี้จะเป็นยี่ห้อของนิโตะนะคะ 420D ก็คือเป็นลายยอดฮิต ขนาดอยู่ที่ 265/60 นะคะ ขอบ 18 จากเดิมนะคะ รถคันนี้ Ultimate ตัวท็อปสุด จะได้ล้อแม็กขอบ 20 นะคะ แต่ลูกค้าก็ต้องมีความแบบเสริมหล่อขึ้นมาหน่อย ต้องเป็นแม็กซิ่งนะคะ นี้ลูกค้าเลือกใส่ SUV นะคะ เท่านั้นยังไม่พอลูกค้ามีการให้เซลล์ wrap หลังคาให้ด้วย นี่มีความอยากได้รถสีแดงตัดสีดำนะคะ ลูกค้าเขาก็เลือกเป็น สีดำเงานะคะ ในการ wrap หลังคาตรงนี้เซลล์เก็บก็จัดให้ได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอลูกค้ามีความเสริมหล่อที่ตัวรถโดยการใส่สปอยเลอร์มานะคะ จากเดิมรถจากโรงงานก็คือสปอยเลอร์เขาจะสั้นๆ แต่ว่าคันนี้คือลูกค้ามีการใส่เพิ่มเป็นสปอยเลอร์ยื่นออกมานะคะ อันนี้ก็เข้ากับ สีดำที่เป็น wrap หลังคา แล้วก็เข้ากับสีแดงที่เป็นสีตัวรถด้วยนะคะ นี่เท่านั้นยังไม่พอลูกค้าอยากได้เสียงเพราะๆนะคะ ของคันนี้ก็ใส่ท่อสูตรเม้งซังมาด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าเขาก็เลือกเองทั้งหมดเลย มาพร้อมกับชุดโช้คของ Profender นะคะ ตัวนี้ ใส่ Queen Series Piggyback แล้วก็สปริง เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่นะคะ อันนี้ก็ลูกค้าเขาเลือกเองนะคะ เดี๋ยว เก็บพามาดูภายในก่อนนะคะ คันนี้ตัวท็อปสุดนะคะ ภายในของคันนี้จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าก็สั่งให้ติดเพิ่มเป็นพรมที่เข้ากับสีเบาะขึ้นมาด้วยนะคะ ตัวนี้ เบาะหนังนะคะ หนัง นี่มาพร้อมกับที่เสียบปลั๊กนะคะ มิวเอ็กซ์ มีปลั๊กนะคะ ลูกค้าเสียบปลั๊กได้เลย พร้อมกับ USB สำหรับเสียบชาร์จด้วย 2 หัวนะคะ อันนี้คือภายใน แอร์ด้านบนนะคะ แยกด้วย นี่อันนี้คือภายในของรถมิวเอ็กกว้างขวางนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆเลย นี่แผงประตูก็จะเป็นสีเดียวกับเบาะนะคะ มาพร้อมกับ Ambient Light เพิ่มความหรูหรา นี่สีแดง แดงตัดดำนะคะ คันนี้ เราจดทะเบียนให้ด้วยนะคะ ว่าเป็นสีแดงกับสีดำนะคะ อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน มาพร้อมกับด้านหน้านะคะนี่ คันนี้ลูกค้าให้โหลดด้วยนะคะ หน้า 1.5 2หลัง 2 นิ้ว อันนี้คือภายในนะคะ ภายในก็จะบุหนังทั้งหมดเลย หน้าจอ 9 นิ้วนะคะ รองรับ Android Auto กับ Apple CarPlay แล้วก็อุณหภูมิแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเป็นออโต้ได้ มาพร้อมกับระบบเกียร์นะคะ เกียร์อัตโนมัติ คันนี้สามารถใช้เป็นระบบเกียร์ manual ได้ คันนี้อะค่ะมี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยนะคะนี่สำหรับตัวท็อปสุด ราคาคันนี้อยู่ที่ 1,539,000 บาทนะคะ นี่แผงแอร์ ปรับกระจกหมดแล้ว คันนี้สีแดงเครื่อง 3,000 Ultimate นะคะ อยากได้แบบไหนบอกเซลเกตได้เลยนะคะ เซลเกตจัดให้ทุกแบบเลย อยากแต่งแบบนี้ก็ได้ หรืออยากแต่งมากกว่านี้ก็ได้ เราขอแค่บอกเรานะคะนำเสนอเราเดี๋ยวเราก็จะจัดการให้หมดเลย แล้วก็โปรโมชั่นคันนี้นะคะ คือจริงๆ ลูกค้าสามารถดาวน์เริ่มต้นได้เลยอยู่ที่ 149,000 บาท อยากได้แบบนี้แต่งเต็มแบบนี้ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าเข้ามาปรึกษากันก่อน ไม่มีเครดิตก็ออกรถได้นะคะ แล้วก็ฝากเพจเก็บไว้ด้วยนะคะเซลเกตอีซูซุปากช่องนะคะ โทร 094-693-9878 เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ